สวัสดีค่ะ นับถือน้ำใจโอ๊ต ปราโมทย์ อาสาส่งอุปกรณ์รุ่นพิเศษช่วยน้ำท่วมเชียงราย น้ำท่วมเชียงรายล่าสุดโอ๊ต ปราโมทย์ อาสาขอช่วยเหลือ ส่งโดรนรุ่นพิเศษ บินฝ่าสายฝนได้ราคาราวกว่า 300,000 บาท ไปช่วยน้ำท่วมแม่สาย แต่ปัญหาโดรนใช้ไม่ได้เพราะฝนตก สถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายอัปเดตล่าสุด 12 กันยายน 67 สถานการณ์ยังคงวิกฤต มีผู้คนประสบอุทกภัยน้ำท่วมสูงและติดค้างในที่พักอาศัยจำนวนมาก โดยวันที่ 13 กันยายน 67 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยน้ำท่วมเชียงรายล่าสุดสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าเผยภาพถ่ายผ่านดาวเทียม พบว่าน้ำท่วมขังใน 7 อำเภอจังหวัดเชียงรายได้แก่ อำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่จัน อำเภอดอยหลวง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงชัย ในส่วนของความช่วยเหลือล่าสุดนั้นได้มีข่าวดีจากบก.ลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์โพสต์ข้อความถึงการที่โอ๊ตปราโมทย์ส่งโดรนมาช่วยน้ำท่วม ข้อจำกัดสำคัญในภัยพิบัติน้ำท่วมแม่สายครั้งนี้คือเราไม่สามารถใช้โดรนเข้าไปดูพื้นที่ด้านในได้ทำให้ความประเมินเคสทำยากมาก ที่โดรนใช้ไม่ได้เพราะฝนตก ทีมอาสามูลนิธิกระจกเงาถึงกับบ่นว่าถ้าใช้โดรนที่บินกลางสายฝนได้คงดีเนอะ ทันใดนั้นก็มีการติดต่อมาจากคุณโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน ก็เกิดขึ้นถามเราว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษเลยบอกว่าของพิเศษที่ว่านั้นคือโดรนรุ่นที่บินฝ่าสายฝนได้ แล้ววันนี้โดรน DJI M30T ตัวนี้กำลังเดินทางมาแม่สายขอบคุณครับ โดรนตัวดังกล่าวสนนราคาคร่าวๆก็ 300,000 บาท ขอบคุณที่นิวค่ะ